สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งนะครับแล้ววันนี้เหมือนเคยครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Girl in the Bunker ครับเป็นเรื่องของอลิซาเบธโชฟเด็กสาววัยรุ่นที่ถูกชายแปลกหน้าลักพาตัวไปขังในหลุมหลบภัยใต้ดินหรือที่เราเรียกว่าบังเกอร์ที่พวกเขาขุดเองในป่าครอบครัวและตำรวจช่วยกันออกตามหาเธอก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปและก่อนที่จะไปชมไปฟังครับขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่เมืองลูกอฟรัฐเซาท์แคโรไลนาหนึ่งปีก่อนหน้าเพื่อนร่วมชั้นที่ชื่อลูซี่เจนนิงถูกเจ้าหน้าที่รัฐพาตัวออกไปเช้าวันที่หกกันยายนสองพันหกแม่เร่งให้อลิซาเบธหรือลิซโชฟออกจากบ้านลิสที่เร่งรีบเผลอทำมัสคาร่าตกจากกระเป๋าพอเกือบถึงป้ายรถลิสขอให้แม่ขับย้อนกลับไปเอาเครื่องสำอางแต่แม่ไม่ยอมก่อนที่แม่ลูกจะมีปากเสียงกันลิสบ่นว่าหนูเบื่อแม่แม่ดุว่าถ้านิสัยเสียอย่างนี้ก็อย่ากลับบ้านเลยประโยคสุดท้ายที่ลิสพูดกับแม่ก็คืองั้นก็คงไม่กลับเธอบ่นกับแมนดี้เพื่อนสนิทว่าแม่ของเธองี่เง่าแล้ววันนี้เคสแฟนของลิสยื่นโน้ตชวนลิสไปค้างที่บ้านวันเสาร์หลังจากรถโรงเรียนมาส่งเคสเอาปุ้นมาดูดและชวนลิสให้ดูดด้วยลิสก็ปฏิเสธพอพี่ขับรถมารับเคสฝากถุงกัญชากับลิสและบอกว่าฝากไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอาคืนพอเดินใกล้ถึงบ้านอยู่ๆชายแปลกหน้าที่อยู่ป่าข้างทางทักลิสบอกว่าเป็นตำรวจและเขาอยากจะคุยด้วยชายแปลกหน้าถามว่านั่นบ้านเธอใช่ไหมลิสก็ตอบว่าใช่ก่อนที่เธอจะถูกล็อกกุญแจมือชายแปลกหน้าแจ้งว่าเธอถูกจับข้อหาปลูกต้นกัญชาชายแปลกหน้าบอกว่าเจ้าหน้าที่อีกคนรออยู่กับน้องชายเธอที่หลังบ้านเขาเอาปลอกคอมาสวมให้ลิสและบอกว่าถ้าคิดหนีหรือจะดึงมันออกระเบิดก็จะทำงานทันทีลิสถูกคุมตัวเข้าป่าผ่านบ้านตัวเองเธอถามว่าไหนน้องกับตำรวจชายแปลกหน้าบังคับให้เธอเดินเข้าป่าไปจนถึงลำธารและเดินเลียบลำธารไปต่อเมื่อลูกสาวไม่ยอมโทรหาตามปกติแม่โทรมาที่บ้านบ๊อบบี้น้องชายลิสรับสายบอกว่าพี่ยังไม่กลับมาแม่บอกว่าสักพักจะโทรกลับมาเช็คอีกชายแปลกหน้าถามชื่อลิสและถามว่ามีมือถือไหมและอายุเท่าไหร่ลิสบอกไม่มีและเธออายุสิบสี่เมื่อเธอถูกถามว่ายังซิงอยู่ไหมลิสพยักหน้าแม่โทรมาเช็คอีกรอบพอรู้ว่าลูกยังกลับไม่ถึงบ้านแม่ก็วานให้บ๊อบบี้ออกไปดูที่ตรงถนนแม่โทรไปถามเพื่อนสนิทลิสว่าลิสอยู่ที่ไหน ในป่าลึกชายแปลกหน้าเฉลยว่าเขาไม่ใช่ตำรวจถ้าฉลาดเธอไม่ควรคิดจะหนีแต่ถ้าฉลาดจริงเธอคงรู้ว่าถูกลักพาตัวตั้งแต่แรกเพื่อนและน้องตามหาลิสต่อส่วนแม่รีบออกจากงานกลับมาบ้านลิสถูกพาไปที่หลุมบังเกอร์กุญแจมือถูกปลดก่อนชายแปลกหน้าจะบังคับเธอลงหลุมหลุมข้างในไม่ลึกและไม่กว้างมากเหมือนที่กบดานย่อมๆชายแปลกหน้าบอกให้ลิสหยุดร้องก่อนที่จะเอาโซ่มาล่ามคอเธอไว้กับคาน แม่มาถึงที่บ้านโทรหาพ่อเจอแต่ฝากข้อความแม่ขับรถไปหาแมนดี้ที่ช่วยออกตามหาลิสกับครอบครัวและบ๊อบบี้แมนดี้เล่าว่าครั้งสุดท้ายเห็นลิสเดินอยู่ใกล้ๆปากทางเข้าบ้านแม่แมนดี้บอกว่าจะช่วยออกตามหาต่อให้แม่ลิสไปรอที่บ้านบ๊อบบี้แมนดี้และแม่แมนดี้เดินเข้าป่าไปถึงข้างลำธารก่อนย้อนกลับแม่โทรเช็คกับตำรวจอีกครั้งตำรวจบอกหาบ้านแม่ไม่เจอก่อนให้เบอร์ใหม่ติดต่อกับตำรวจที่ใกล้กว่าเป็นตำรวจเมืองคอซอลตำรวจบอกอีกยี่สิบนาทีจะไปถึงพอพ่อกลับมาถึงบ้านแม่ถามพ่อว่าหายไปไหนมาพ่อบอกก็ไปล่าสัตว์ไงพ่อปิดเครื่องแม่เลยโทรศัพท์ไม่ติดแม่บอกว่าลิสหายแล้วก็โทรศัพท์แจ้งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วแต่ดันต่อสายไปผิดอำเภอพ่อบอกให้แม่ใจเย็นๆก่อนที่จะพาเข้าบ้านตกกลางคืนตำรวจเข้าป่าไปพร้อมกับสุนัขก่อนที่จะกลับมาบอกคู่หูว่ามีหลายคนไปเดินป้วนเปี้ยนแถวนั้นจนสุนัขสับสนกลิ่นตำรวจบอกแม่ว่าสำรวจพื้นที่และสอบถามเพื่อนบ้านแล้วแต่ไม่ได้ความอะไรเพิ่มเติม และถามแม่ว่าพอรู้ไหมว่าทำไมลูกถึงหนีไปทะเลาะกันหรือเปล่าตำรวจไม่มั่นใจเพราะทำเคสเด็กหนีออกจากบ้านมาเยอะส่วนใหญ่เด็กหนีไปอยู่บ้านเพื่อนตำรวจถามแม่ว่าลูกสาวมีแฟนไหมแม่ก็บอกว่าไม่ตำรวจเลยรอให้ดูพรุ่งนี้เผื่อลูกจะกลับมาบ้านในวันแรกลิสที่อยู่ในหลุมถูกชายแปลกหน้าลงมือย่ำยีทันทีวันที่สองพ่อกับเพื่อนพ่อออกตามหาลิสไปทั่วป่าแถวบ้านเคสหรือแฟนของลิสถูกตำรวจสอบปากคำเคสเล่าเรื่องที่เสนอส่งลิสถึงหน้าบ้านแต่ลิสก็ปฏิเสธแมนดี้บอกตำรวจว่าลิสเป็นเด็กติดบ้านเธอเพิ่งคบกับเคสแค่ไม่กี่สัปดาห์ตำรวจเรียกเคสมาซักอีกรอบเพราะได้ยินเรื่องเคสเอากัญชาให้ลิสซ่อนไว้ตอนนี้ลิสพยายามนึกถึงความทรงจำดีๆให้ลืมชายแปลกหน้าที่กำลังย่ำยีเธอชายแปลกหน้าบอกให้เธอยอมรับสภาพรอบๆบังเกอร์ฉันวางกับดักระเบิดไว้หมดแล้วถึงจะหนีไปฉันก็จะจัดการน้องเธอแทนข้างในหลุมมีของครบมีอาหารมีน้ำอุ่นมีเตาแก๊สเตาผิงส้วมไฟฟ้าแถมมีทีวีดูสะดวกยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นพอลิสร้องสะอื้นชายแปลกหน้าบอกให้เธอหยุดถ้ายิ่งร้องฉันก็ยิ่งมีอารมณ์ตกกลางคืนชายแปลกหน้าต้มมาม่าและบอกว่าทำอาหารไม่เก่งเพราะส่วนใหญ่แม่กับเมียทำให้กินลิสถามว่าแต่งงานแล้วเหรอคุณชื่ออะไรนะชายแปลกหน้าตอบว่าฉันชื่อวินสันวินสันดูทีวีบอกว่าเธอยังไม่ได้ออกข่าวสงสัยจะไม่มีคนตามหาวินสันบังคับให้ลิสกินมาม่าเข้าไปและบอกว่าถ้าฉันสั่งเธอต้องกินพอกลับบ้านหลังตามหาลูกทั้งวันแม่ถามตำรวจว่าจะใช้ Amber Alert หรือเปล่าตำรวจบอกยังเพราะสงสัยแค่เรื่องหนีออกจากบ้านและแฟนลิสอาจจะมีเอี่ยวพ่อถามว่าแฟนไหนแม่บอกว่าเด็กที่ชื่อเคสเพื่อนร่วมห้องตำรวจสงสัยว่าลิสหนีเพราะกลัวพ่อแม่เจอกัญชาแม่บอกถ้าแค่นั้นลูกก็แค่เอาซ่อนในห้องเงินกับเสื้อผ้าตัวโปรดลูกยังอยู่แม่เชื่อว่าน่าจะมีคนลักพาตัวลูกแน่นอนนายอำเภอทอมสันสั่งให้เจ้าหน้าที่เตรียมฮอออกตามหาเด็กในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเป็นช่วงเวลาของความเสี่ยงภัยและกลัวว่าจะเจอแค่ศพ วันที่สามทีมตำรวจและชาวบ้านช่วยกันออกตามหาลิสเดินทั้งป่าจากใบปลิวและติดประกาศเคสต่อว่าแมนดี้ที่ปากโป้งบอกตำรวจเรื่องกัญชาแมนดี้บอกให้เคสไปคุยกับพ่อแม่ของลิสเคสแนะนำตัวว่าผมเป็นแฟนลิสพ่อหาว่าเคสกล้ามากที่เสนอหน้ารู้ไหมว่ากัญชาของนายอาจจะมีส่วนทำให้ลิสหายไปพ่อแม่ถูกขัดจังหวะให้ไปคุยกับนายอำเภอพ่อถามนายอำเภอว่าจะใช้ Amber Alert ได้หรือยังนายอำเภอบอกยังเพราะเบาะแสยังไม่เข้าข่ายเราไม่รู้ลักษณะของคนร้ายไม่รู้หลักฐานว่าเด็กถูกลักพาตัวหรือเปล่าพ่อเดินหนีด้วยความโมโหนายอำเภอขอโทษแม่เพราะต้องทำตามระเบียบเราจะแจ้งสื่อให้ช่วยอีกแรงพ่อแม่เป็นห่วงลูกมากเลยยอมบุกรุกเข้าพื้นที่ป่าส่วนบุคคลของบริษัทเบนสันที่นั่นคือป่าที่วินสันแอบเข้ามาขุดบังเกอร์ไว้พ่อเดินผ่านปากหลุมเฉียดกับวัสดุที่ดูเหมือนกับกับระเบิดลิสได้ยินเสียงพ่อและเพื่อนพ่ออยู่ใกล้วินสันเอาปืนมาจ่อและปิดปากอลิสไว้บอกว่าถ้าส่งเสียงดังฉันจะฆ่าเธอวันนี้พ่อกับแม่ออกทีวีช่องข่าวลิสได้ดูข่าวนั้นด้วยข่าวรายงานว่าลิสมีแนวโน้มจะหนีออกจากบ้าน แต่พ่อแม่เชื่อว่าลูกถูกลักพาตัวแม่ขอร้องให้คนที่จับลูกเอาลูกมาคืน ในวันที่สี่ลิสถามวินสันว่าทำไมถึงเลือกฉันวินสันบอกว่าที่จริงเธอไม่ได้พิเศษหรือสำคัญอะไรฉันแอบดูเธอกับเพื่อนมาสักพักแค่เธอมาอยู่ถูกที่ถูกเวลาลิสถามว่าอยู่ในบังเกอร์มานานเท่าไหร่แล้ววินสันก็ตอบว่านานจนฉันเรียกมันได้ว่าบ้านฉันไม่ได้อยากอยู่ในนี้แต่ทำแบบนี้เพราะว่าไม่มีทางเลือกฉันเคยมีเมียที่น่ารักคนหนึ่งเธอชื่อว่าพีนัทวันหนึ่งพีนัทอยากทำร้ายฉันก็เลยไปแจ้งความโกหกตำรวจว่าฉันย่ำยีเธอตำรวจประกาศว่าฉันเป็นพวกวิปริตที่จริงฉันไม่เคยคิดทำร้ายใครโดยเฉพาะพีนัทฉันไม่ทำร้ายใครถ้าไม่จนมุมตอนแรกจะพาพีนัทมาอยู่ที่นี่แต่ฉันคิดไม่รอบคอบเจ้าหน้าที่จับพีนัทย้ายออกจากรัฐส่วนลิสเธอเป็นแค่เหยื่อที่ล่อให้เจ้าหน้าที่มาติดกับฉันแค่อยากจะล้างแค้นพวกมันที่พรากพีนัทไป วันที่ห้าลิสแอบตื่นตอนวิลสันหลับกะขโมยปืนแต่โซ่ล่ามคอสั้นไปทำให้เธอเอื้อมไม่ถึงเธอโกหกวิลสันว่าเธออยากจะเข้าห้องน้ำวิลสันเลยปลดโซ่ที่คอให้พอเธอได้ยินเสียงฮอดังวิลสันเอาแผ่นอลูมิเนียมมาคลุมหัวอ้างว่าทำให้กล้องจับความร้อนและสแกนหาเธอไม่เจอพอเสียงฮอหายไปลิสจับขาวินสันบอกว่าที่วินสันพูดเมื่อวานว่าเธอไม่มีค่าสำหรับเขาเธอเศร้ารู้ไหมฉันเริ่มชินที่จะอยู่กับคุณแล้วฉันไม่อยากให้คุณล่ามคอฉันและฉันก็จะไม่หนีไปไหนแน่นอน วันที่หกพ่อกับแม่ทะเลาะกันพ่อหาว่าแม่ไร้ประโยชน์สวดอธิษฐานให้ตายลูกก็คงไม่กลับมาพ่อเหนื่อยและเครียดหลังจากออกตามหาลูกทุกวันลิสอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้รอดพ้นจากมารเจ้าหน้าที่ออกตามหาลิสอย่างไม่ลดละแต่ไม่เคยใช้ Amber Alert ลิสขอให้วินสันสอนยิงปืนวินสันบอกว่าปืนเป็นแค่ปืนอัดลมเขามีปัญญาซื้อได้แค่นี้แต่ในระยะใกล้ปืนอัดลมก็สามารถฆ่าคนได้ตกกลางคืนวินสันสั่งให้ลิสสวมรองเท้าและล็อกกุญแจมือเขาเธอไปเอาเสบียงที่ท้ายรถเก่าๆคันหนึ่งโดยไม่ใช้ไฟฉายและใช้กล้อง night vision นำทางระหว่างเติมน้ำในบึงลิสเห็นวินสันใช้โทรศัพท์ส่งข้อความเธอเลยถามว่าส่งถึงใคร วินสันบอกว่าเขาส่งถึงแฟนลิสถามว่าคนที่ส่งอาหารน่ะเหรอไหนว่ามีเรื่องกันไงวินสันบอกว่าเรื่องมันอธิบายยากพอได้ยินเสียงฮอและเห็นแสงบนฟ้าวินสันก็รีบพาลิสกลับหลุม ลิสทิ้งรองเท้าไว้ข้างหนึ่งก่อนจะโกหกวินสันว่าเธอเผลอทำหลุดพอถึงหลุมวินสันเช็คท้องฟ้าดูอีกทีปรากฏว่าที่เขากลัวก็คือแสงจันทร์ไม่ใช่แสงจากฮอ วันที่เจ็ดลิสแอบย่องไปใช้มือถือส่งข้อความหาแม่แต่ในหลุมไม่มีสัญญาณทำให้การส่งข้อความล้มเหลวเธอปีนบันไดยื่นแขนออกไปนอกหลุมก่อนกดส่งข้อความพอดึงกลับข้อความก็เตือนว่าส่งไม่ได้เธอเลยรีบลบข้อความทิ้งแล้วโทรศัพท์ไปเก็บเธอเดินไปเอาปืนกะจะยิงหัววินสันแต่พอลั่นไกปรากฏว่ากระสุนก็ยิงไม่ออกเจ้าหน้าที่แจ้งพ่อแม่ว่ามีรายงานพบเห็นลิสไกลถึงต่างรัฐ เพราะเราคงต้องลดกำลังค้นหาเพราะผ่านมาครบหนึ่งสัปดาห์แล้วถ้าลูกพวกคุณยังไม่ตายเด็กก็คงอยู่ห่างจากบ้านมากๆวันที่แปดขณะเตรียมตัวไปโบสถ์แม่ได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส จากลูกบอกว่าอยู่ในหลุมบังเกอร์ในพื้นที่ของบริษัทให้เรียกรถตำรวจมาและระวังกับระเบิดแม่ถามพ่อว่าจะโทรกลับดีไหมพ่อบอกว่าให้ติดต่อตำรวจก่อนวินสันดูปืนและถามลิสว่าเธอทำมันพังหรือเปล่าไกมันเหมือนติดเพราะว่ามีคนมาลั่นไกลิสก็ทำเนียนบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องและฉันไม่ได้โกหกฉันไม่มีวันโกหกคุณแน่นอน ขณะรอในอำเภอพวกเจ้าหน้าที่ที่อยู่กับพ่อแม่คิดว่าข้อความ เอส เอ็ม เอส คงจะเป็นข้อความส่งมาแกล้งแม่บอกว่าเป็นลูกแน่ๆลูกชายชื่อเล่นว่าลิซซี่เจ้าหน้าที่อีกคนจะโทรกลับและน้องชายลิสก็แย้งว่าถ้าพี่ยังอยู่กับคนร้ายล่ะเจ้าหน้าที่ไม่ฟังลองโทรแต่ก็โทรไม่ติดเพราะว่าวินสันอยู่ใต้ดินพอแม่อาสาว่าจะโทรวินสันและลิสขึ้นมาบนดินพอดีเพื่อจะมาเอาเสบียงและน้ำวินสันบอกลิสว่าได้ข้อความจากแฟนแม่กำลังจะกดโทรแต่นายอำเภอมาถึงพอดีนายอำเภอบอกว่าอย่าเพิ่งโทรดีกว่าเดี๋ยวเด็กตกอยู่ในอันตรายเขาจะเอาเบอร์ไปตรวจสอบและขอให้พ่อแม่ปิดเรื่องนี้ไว้อย่าเพิ่งให้สื่อรู้เดี๋ยวคนร้ายจะไหวตัวทัน ในวันที่เก้าเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสคนซื้อโทรศัพท์ที่ชื่อแคทเธอรีนพอไปถึงบ้านแคทเธอรีนเจ้าหน้าที่ที่เคยทำคดีนี้บอกว่ารู้แล้วว่าใครน่าสงสัยชายคนนั้นก็คือวินสันฟิลยอมาโดนข้อหาล่วงละเมิดเด็กเมื่อปีที่แล้วแคทเธอรีนก็คือแฟนของมันพอเข้าไปสอบถามแคทเธอรีนหรือแคทเธอบอกว่าเธอไม่มีแฟนฉันกับไอ้นั่นเลิกกันเมื่อปีก่อนแล้วนายอำเภอก็ถามว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยหรือไงตำรวจอีกส่วนไปตรวจดูในห้องนอนยกที่นอนออกก่อนพบหลุมใต้พื้นแถมมีบังเกอร์หลุมอยู่ในสวนหลังบ้านด้วยนายอำเภอขอให้แคทบอกความจริงพร้อมเอาสัญญาที่แคทเซ็นซื้อโทรศัพท์ให้ดูนายอำเภอเตือนว่าถ้าวินสันทำอะไรเด็กคุณก็คงจะรู้นะว่าคุณจะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดแคทพาตำรวจไปดูรถเก่าบอกว่าเธอแค่เอาอาหารมาใส่รถตอนวินสันส่งข้อความฉันไม่รู้ว่าบังเกอร์ในป่าอยู่ไหน นายอำเภอเชื่อว่าบังเกอร์ตั้งอยู่ในพื้นที่ห้ามเข้าของบริษัทนายอำเภอเปลี่ยนใจไม่เก็บเรื่อง เอส เอ็ม เอส ไว้เป็นความลับ วินสันเอาแผ่นอลูมิเนียมมาคลุมตัวเองและลิสเมื่อได้ยินเสียงฮอบินวนหลังเสียงฮอผ่านไปวินสันเปิดดูข่าวที่แจ้งว่าแม่ลิสได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ที่สงสัยว่าลิสส่งนายอำเภอยืนยันแล้วว่าลิสถูกจับเป็นตัวประกันในบังเกอร์ใต้ดินและผู้ต้องสงสัยก็คือวินสันวินสันถามว่าลิสเธอทำอะไรลงไปลิสบอกว่าฉันไม่เคยแตะโทรศัพท์คุณเลยวินสันบอกว่าอย่ามาโกหกก่อนที่เขาจะชักปืนออกมาจ่อหัวเธอเจ้าหน้าที่คิดว่าออกตามหาตัวเด็กตอนเช้าจะดีที่สุดถ้าแถวนั้นมีระเบิดจริงพอต่อว่านายอำเภอเรื่องโกหกว่าจะปิดเรื่อง เอส เอ็ม เอส เป็นความลับไม่กลัวลูกผมตายหรือไงนายอำเภอบอกว่าผมรู้จักวินสันดีไอเนี่ยมันอันตรายแต่มันขี้ขลาดถ้ามันรู้ว่าเราตามล่ามันมันก็จะหนีเหมือนที่มันเคยหนีและเชื่อว่าวิธีนี้จะทำให้ลูกของคุณปลอดภัยวินสันถามลิสว่าส่งข้อความทำไมฉันนึกว่าเธอแคร์ลิสสาบานว่าเธอไม่ได้ทำถ้าไม่เชื่อให้เช็คดูข้อความขาออกได้ตำรวจชอบกุเรื่องฉันรักคุณฉันอยากให้เราอยู่ด้วยกันวินสันให้เธอสัญญาว่าจะแต่งงานกันถ้ารอดกันออกไปได้ลิสถามว่าเขาแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอกับคนที่ส่งเสบียงวินสันก็ตอบว่าไม่ใช่นั่นแฟนฉันชื่อเคสฉันรักลูกสาวเคสที่ชื่อว่าพีนัทต่างหากลิสถามว่าชื่อจริงของพีนัทนี่ชื่อว่าอะไรวินสันตอบว่าลูซี่เจนนิงทำให้ลิสถึงบางอ้อลูซี่ก็คือเด็กในห้องที่เจ้าหน้าที่รัฐมาพาตัวไปเมื่อปีก่อนวินสันเชื่อว่าเขาควรได้แต่งงานกับเด็กอายุสิบสองเพราะสมัยก่อนไม่ผิดกฎหมายถ้าเราสองคนรักกันพวกเขาควรจะได้อยู่ด้วยกันลิสแกล้งทำเป็นเอออก่อนวินสันจะเอาปืนมาจ่อหัวเธอบอกว่าเขาไม่อยากเสียเธอไปลิสบอกว่าเธออยากอยู่กับเขาตลอดชาติทำให้วินสันไม่ยิงเธอบอกให้เธอรอพอเรื่องซาลงฉันจะมาตามตัวเธอ วันที่สิบเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเดินสำรวจพื้นที่ต้องสงสัยลิสออกมาจากหลุมก่อนร้องตะโกนว่าเธออยู่ที่นี่นายอำเภอตามเสียงไปดูก่อนเหยียบกับระเบิดง่อยๆที่ไม่ทำงานแล้ว นายอำเภอขับรถมาแจ้งพ่อแม่ว่าเจอลูกแล้วและพาพ่อแม่ไปหาลูกที่โรงพยาบาลพยาบาลเตือนว่าเข้าเยี่ยมได้แต่อย่าเพิ่งจับโดนตัวลิสครอบครัวลิสรอไม่ไหวเข้าไปกอดกันกลมด้วยความคิดถึงในตอนท้าย end credit บอกว่าวินสันฟินยอถูกจับหลายข้อหาและได้รับโทษติดคุกนาน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ปีโดยที่ไม่มีการลดหย่อนแล้วหนังก็จบลงครับ ครับเป็นไงบ้างครับ Girl in the Bunker ครับหนังที่เริ่มเรื่องมาจากคนคนหนึ่งนะครับที่จิตใจไม่ค่อยปกตินะครับกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงไม่ค่อยเข้าใจกับครอบครัวเป็นระยะเวลาถึงสิบวันครับที่พ่อแม่จะต้องอยู่แบบทรมานอยู่แบบมีความหวังหรือจะหมดความหวังว่าลูกสาวที่พวกเขารักจะยังมีชีวิตอยู่หรือจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่จากหนังเรื่องนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าการรู้จักสังเกตแล้วก็รู้จักเอาตัวรอดของลิสก็ทำให้เธอสามารถแก้ไขปัญหาแล้วก็รอดชีวิตกลับมาได้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องนึงครับตอนจบเธอก็ได้พบกับครอบครัวและที่น่ายินดีกว่านั้นก็คือวินสันฟินยอร์คนที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดขึ้นโดนจับติดคุกและก็ได้โทษอย่างสาสมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมหนังเรื่องนี้นะครับชมแล้วมีความคิดเห็นและมีความรู้สึกยังไงก็สามารถแสดงไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับหากมีหนังเรื่องไหนที่อยากจะให้เราเลือกมาเล่าก็สามารถแนะนำได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปแล้วครับพบกันใหม่กับหนังสนุกๆในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ